สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ สุนันทาสุขสุมิตรค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรีค่ะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ วันนี้ก็ได้มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับโรงพยาบาลนำร่องนะคะ ในเรื่องของการใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรานั่งอยู่กับทางท่านผู้อำนวยการนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการนะคะ เรื่องของการดำเนินงานของทางโรงพยาบาลกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้คุณหมอแนะนำตัวกับทางท่านผู้ชมก่อนเลยค่ะ
ค่ะ แพทย์หญิงสุวิวรรณนกหนูนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโรงพยาบาลที่ 23 พอดีนะคะที่วันนี้มารับเกียรติบัตรค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ที่โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หรือว่า
เป็นโรงพยาบาลระดับ S นะคะ 508 เตียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้คุณหมอได้เล่าให้ฟังอะค่ะเรื่องของแนวทางการดำเนินงานของทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลนะคะ มีแนวทางอย่างไรบ้าง
ค่ะ คือเป็นนโยบายนะคะ เริ่มแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปชมรมเริ่มดำริตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ดีใจมากนะคะที่ว่ามีเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าจริงๆมันเป็น pain point ของแต่ละที่อยู่แล้วว่าเรามีเรื่องของการใช้จ่ายต้นทุนเกี่ยวกับแลบด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามีผลการวิจัยอยู่แล้วว่าการเจาะผลทางห้องปฏิบัติการเนี่ยมีทั้ง under คือน้อยกว่าความเป็นจริง
ค่ะ
แล้วก็ over นะคะ ก็คือเยอะเกินไป นั้นจริงๆพอในแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามหลักวิชาการ แล้วก็สมเหตุผล อันนี้ก็จะเป็น ประสิทธิภาพที่จริงๆควรจะเพิ่มเติมให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ
ค่ะ ทีนี้นี่ประโยชน์ของการที่เรามีการตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผลเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์มีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งฝ่ายของผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยควรจะได้รับการดูแลที่ถูกต้องนะคะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ อันที่สองก็ส่วนของทางโรงพยาบาลเองนะคะโรงพยาบาลเองก็จะได้
อืม
ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างคุ้มค่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านวิชาการ
อื
แพทย์ไม่ว่าจะจบจากสถาบันไหนนะคะ
ม ค่ะ
เราก็ควรจะมีหลักการเดียวกันนะคะ เพื่อที่เป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกันให้ถูกต้องด้วยค่ะตามหลักวิชาการ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเราจะมีว่าบางทีภาระงานเยอะเกินไป แพทย์ก็อาจจะ หลงลืมไม่ได้เจาะตามขั้นตอนที่ถูกต้อง หรือบางทีก็เจาะซ้ำซ้อนอะไรพวกนี้ค่ะทีนี้ถ้าเรามีหลักการที่เหมือนกัน แล้วก็เราการันตีได้ว่าผู้ป่วยที่มารักษาที่เราเนี่ย จะได้รับการดูแลถูกต้องเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ค่ะ
คุณหมอลองยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะอย่างเรื่องของที่พูดถึงการเจาะซ้ำซ้อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวกับโรคอะไรคะ
มีหลายโรคด้วยกันนะคะเมื่อตะกี้ที่เราคุยกันก็จะมีเกือบ7โรคด้วยนะคะแต่โรคหลักๆที่คล้ายๆกันทุกโรงพยาบาลก็เช่นเบาหวาน เราพบว่าเราเจาะฮีโมโกลบิน A1C นะคะ ของโรงพยาบาลสงขลาที่เราเจอคือมีอยู่ หลายๆคนเจาะ7ครั้งต่อปี ซึ่งจริงๆมันมากเกินไป แล้วก็เมื่อกี้มี sharing ก็มีบางที่เจาะถึง8ครั้ง ซึ่งจริงๆเราทราบตามหลักวิชาการแล้วว่าจริงๆไม่ควรจะเจาะถี่กว่า3เดือนตาม อายุของเม็ดเลือดแดงเนาะ
ค่ามันก็จะไม่ได้มีการ
คือไม่ได้ช่วยอะไรค่ะมีแต่1เจ็บตัวนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาผลเลือดที่เราเจาะเนี่ยมา ประมวลผลหรือเปลี่ยนแปลงการรักษาให้กับผู้ป่วยเลยมันก็เหมือนกับว่าผู้ป่วยอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการเจาะบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
ค่ะยืนยันได้ไหมคะว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการลด
จริงๆเราไม่ได้สนใจเรื่องของเงินมากนะคะแต่เราสนใจว่าผู้ป่วยควรจะได้รับประโยชน์เต็มที่แล้วก็ไม่ควรจะ ถูกเจาะเลือดถี่เกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอได้ฝากสักนิดหนึ่งค่ะว่า อยากจะให้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือว่าหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะเข้าไปช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลอย่างไรบ้างคะ
จริงๆอยากจะให้ช่วยในเรื่องของวิชาการนะคะเพราะจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของแต่ละโรงพยาบาลจะประสบปัญหาคล้ายๆกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแพทย์ เองเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะบางทีก็อาจจะกังวลนะคะแล้วก็อาจจะว่า จำเป็นต้องทำเพราะว่าอาจจะทำตามกันต่อกันมานะคะเลยไม่ทราบว่าอันนี้ที่ทำอยู่อาจจะไม่ถูกต้องหรือเช่นเจาะอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเจาะครบทุกตัวเลยแต่ดูแค่ตัวเดียวนะคะหรือเจาะเลือดเนี่ยเราดูอยากดูแค่ความเข้มข้น hematocrit ตัวเดียวแต่เราเจาะ CBC ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะหรือ liver function test อะไรเงี้ยค่ะนี่ถ้าสมมุติว่าทางกรมวิทย์สนับสนุนข้อมูลทางวิชาการแล้วก็ทำให้แพทย์มั่นใจว่าทำอย่างนี้ถูกต้องค่ะก็จะช่วยทำให้ ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเรานะคะเป็นช่วงสั้นๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอในช่วงแรกนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
และเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับโรงพยาบาลอื่นๆนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโรงพยาบาลนำร่องด้วยนะคะที่ได้เรื่องใช้เรื่องของการใช้ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุสมผลนี้นะคะ